ตำนานสุริยุปราคา อสูรกลืนพระอาทิตย์ นานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขามีเด็กหญิงชื่อว่าเดือน วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเล่นสนุก ดวงอาทิตย์ก็ค่อยๆมืดลงอย่างน่าประหลาด เดือนตกใจมาก รีบวิ่งไปหาคุณปู่ที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ คุณปู่คะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมพระอาทิตย์ถึงหายไป เดือนถามด้วยความกังวล คุณปู่ยิ้มอย่างใจดีแล้วตอบว่า หลานรักนั่นคือสุริยุปราคา เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อพระจันทร์บังพระอาทิตย์ แต่ก็มีตำนานเล่าขานกันมา อัญประกาศคู่ ในสมัยโบราณผู้คนเชื่อว่า สุริยุปราคาเกิดจาก ราหู อสูรตนใหญ่ที่ต้องการกลืนกินพระอาทิตย์ เพื่อนำแสงสว่างไปจากโลกของเรา คุณปู่เล่า เดือนตาโตด้วยความตื่นเต้น แล้วราหูทำสำเร็จไหมคะ คุณปู่หัวเราะเบาๆ ไม่สำเร็จหรอก เพราะผู้คนจะส่งเสียงดังเพื่อขับไล่ราหู พวกเขาจะตีปี๊บเคาะหม้อกระทั่งยิงปืนขึ้นฟ้า เพื่อทำให้ราหูตกใจกลัว และคายพระอาทิตย์ออกมา คุณปู่อธิบาย เดือนจินตนาการภาพผู้คนในสมัยก่อนกำลังส่งเสียงดังเพื่อช่วยพระอาทิตย์ให้พ้นจากอันตราย น่าสนุกจังเลยค่ะ เธอบอก คุณปู่พยักหน้า ใช่แล้ว และในบางวัฒนธรรม พวกเขาเชื่อว่าเป็นสัตว์ร้ายเช่น มังกรหรือหมาป่า ที่กำลังกลืนกินดวงอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นอสูรหรือสัตว์ร้าย สิ่งสำคัญคือการที่ผู้คนรวมพลังกันเพื่อเอาชนะความมืดมิด และนำแสงสว่างกลับคืนมา คุณปู่กล่าว เดือนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดวงอาทิตย์ เริ่มส่องแสงเจิดจ้าอีกครั้ง ราวกับว่าอสูรร้ายได้ถูกขับไล่ไปแล้ว พระอาทิตย์กลับมาแล้วค่ะ เธอร้องด้วยความดีใจ คุณปู่ลูบผมเดือนเบาๆ ใช่แล้ว แสงสว่างจะกลับมาเสมอ แม้ในยามที่มืดมิดที่สุด เขาบอกด้วยรอยยิ้ม เดือนเข้าใจแล้วว่าตำนานสุริยุปราคาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่า แต่เป็นเรื่องราวของการต่อสู้ระหว่างความมืดและความสว่าง และเป็นเรื่องราวของการรวมพลังกัน เพื่อเอาชนะความกลัวและนำความหวังกลับคืนมาสู่โลก หนูจะจำไว้ค่ะ คุณปู่ เดือนกล่าว ตั้งแต่นั้นมาเมื่อเกิดสุริยุปราคาเดือนจะไม่กลัวอีกต่อไป เธอจะนึกถึงตำนาน และรู้ว่าแสงสว่างจะกลับคืนมาเสมอ และบางทีเธออาจจะส่งเสียงดังๆ เพื่อช่วยขับไล่อสูรร้ายไปด้วยก็ได้ ใครจะรู้